สวัสดีนั่นหนูชาว Roblox ที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้พี่จะมาเป็นนินจาฮัตโตริมาฝึกวิชานินจากับท่านผู้เฒ่าเต่าอะครับ แต่ก่อนรับชมคลิปก็อย่าลืมนั่นหนูกด subscribe กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับผมโอเคครับเป็นกำลังใจครับเดี๋ยวเราจะไปฝึกวิชานินจาฮารุโตะกันแล้ว นี่ไอ้น้องเป็นไงวิชาเราจะไปเรียน
โอ้ได้เลย
โอเคไอ้หนุ่มนั้นหายไปแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่สำนักอาจารย์นินจาผู้เฒ่าเต่าเพื่อไปเรียนวิชานินจาเต่าทองอ่ะโอ้ยนี่บินได้ด้วยเดี๋ยวเราไปหาท่านอาจารย์นั่นไงท่านอาจารย์ว้าวนี่มันสำนักยินหยางโอ้โห เฮ้มีดาบ แม่โคตรแจ๋วโอ้โหวิชานี้เราต้องได้เป็นทีมหนึ่งในอเวนเจอร์มาเวลแน่ๆเลยอ่ะ
เฮ้ย
แหมสำนักข้าแจ๋วสำนักโคตรเท่ เนี่ยเรามาคุยกับท่านอาจารย์ดีกว่าครับ อาจารย์ครับวันนี้จะให้ผมฝึกอะไรครับอาจารย์
โอ้โห เราจะให้เองฝึกวิชานะ
อ๋อครับอาจารย์ผมจะรีบฝึกฝนตามที่อาจารย์บอกนะครับ
โอ้สุดยอดมากไอเด็กหัวโปก
ไปฝึกกันได้แล้วโอเคครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่สำนักฝึกวิชาเส้าหลินกันนะครับผม โอ้โหมาโอ้โหเน่ผมบินได้ผมบินได้ครับไม่ใช่นกก็บินได้ เอาละครับตอนนี้ผมก็ถึงที่หน้างานแล้วนะครับผม
อ๋อโอเคโอเค
ให้ทำอะไรต่อ
อ๋อนี่คือวิชาที่เราจะต้องกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางไป แม้ถ้าเราตกไปเราต้องกลายเป็นอาหารของเจ้าปลาน้อยๆฝูงนี้
แน่ๆเลยนี่โอ้ยเป็นไงครับผมอ่ะเฮ้ยสุดยอดเลยใช่ไหมล่ะ โอ้โหเป็นไงครับเป็นไงครับนั้นๆ ไอพี่สุดยอดไหมโอเคโอเคเดี๋ยวเราไปที่ฐานต่อไปกันเลย
มาแท่งที่สอง
จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าเดี๋ยวปองสติอุ๊บโอ้ยโอ้ยสุดยอดเอ้ยมาเดมาเดปั๊บเนี่ยอาชีพเรียบร้อยครับ
โอ้ยนี่ข้างในข้างใต้น้ำมีปลาฉลามอนาคอนดาปลาปิรันย่าอยู่ซะด้วย
เน่เต้นโชว์หน่อยไม่ชอบสีวอกหรอกอ่ะไม่ชอบสีวอกหรอกโอเคเดี๋ยวเราจะกระโดดกันต่อไป
เฮ้ยอ่ะเดี๋ยวเฮ้ยเจ้า
โอ้ยอ่ะฮ่าฮ่าสุดยอดสุดยอดโอ้ย ไอทางขาดคำ มาเดี๋ยวเราจะมาฝึกวิชาเดี๋ยวไม่เอา item เราไม่ต้องใช้ item อะครับเราจะตัวเปล่าๆเลยเดี๋ยวมาเราจะกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางกันแล้ว อัพเชือบเฮ้ยเกือบโอ้ยเฮ้ยเกือบเกือบเกือบครับเกือบครับเฮ้ยเกือบตกไปโอ้ยเน่วิชานินจาเต่าเป็นไงเป็นไงเน่โอ้ยยังโหดยังเฟี้ยวยังเฟี้ยวอะครับเฮ้ยชิบโอ้โห เจ๋วไปเลย โอเคนั่นแหละครับผมมาต่อไปต่อไปอีก2อันผมก็จะถึงเส้นชัยแล้วเดี๋ยวขอแอคหน่อยขอแอคหน่อย นี่ยังเท่ยังเท่ครับ มาพี่ได้หมดแล้วครับน้อง พี่จะเป็นหนึ่งในวิชานินจาตัวเบา
ที่สุดในจักรวาล Roblox
กันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผม โอเคโอเคเดี๋ยวไหนเต้นโชว์หน่อยเดี๋ยว ยังไงยังไง ทางไหนทางไหน ป๊อบนี่โอ้โหสุดยอดหุยปลาข้างล่างปลาปิรันย่าโอ้ยเน่สุดยอดไหมครับผม สุดยอดไหมครับผมป๊อบนี่ถึงแล้ววู้ฮู้ วู้ฮู้สุดยอดเลยสุดยอดเลยนี่ไม่ธรรมดาโอ้ก็กระจอกครับน้องๆคือทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกครับ นี่ แอคหน่อยแอคหน่อยเดี๋ยวแล้วให้มีกบคุยกับเราเมื่อกี้ได้ยินเสียงกบ เฮ้ยเสียงกบคุยกับเรา ว่าไงเจ้ากบอ๊อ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 บอ๋ออ๋อเรารู้ตัวว่าเราเก่งนายไม่ต้องชมเราหรอกเรารู้ตัวว่าเจ้ากบอ๊อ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 บได้เลยอ๊อบเดี๋ยวเราจะไปฐานต่อไปแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกับท่านอาจารย์แล้วท่านอาจารย์ครับให้ผมทำอะไรต่อครับท่านอาจารย์
อ๋อต่อไปเป็นด่านที่เองจะต้อง
กระโดดข้ามสิ่งกีดขวางไปนะ
ครับอาจารย์ผมจะรีบเลยครับ ไปดูเวลาของเองแล้วไอเด็กกระปุกหัว
กล้วย
โอเคโอเคนี่คือด่านต่อไป เจ้าจงต้องไปเจ้าเด็กน้อย ว้าวเฮ้ยด่านนี้มันก็ช่างยากเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้โหแต่มันไม่เท่าไรขนาดมือวิชานินจาพี่หรอกครับเดี๋ยวพี่จะโชว์โหดให้ดูนี่
เฮ้ยโอ้โห สุดยอดสุดยอดอีกทีนึงอีกทีนึง ไอ้นะข้างหน้าหุยเป็นลาวาเป็นลาวาด้วย
อะเชิบโอ้โหถึงแล้วถึงแล้วครับผม
ไอ้เฮ้
สุดยอดเลยครับผมมาเด้มาเด้ เดี๋ยวนี่เราจะต้องใช้วิชาตัวเบาในการไต่ไปเราจะต้องทำตัวเล็กๆเดี๋ยวเราจะตกข้างในสะพานนะครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวขอเต้นโชว์หน่อย ไป เดี๋ยวนะเราต้องไต่สะพานเข้าไปสินะ ยังไงครับเนี่ยยังไงครับเนี่ย เดี๋ยวปั๊บเดี๋ยว โอเคโอเคไต่เฮ้ยเฮ้ยเสียวเสียว
โอ้ยเสียวเว้ยโอ้ยเสียวเว้ยอ่าฮะผ่านไปได้ด้วยดีโอ้ยแม่สาวน้อยไปก่อนแล้ว
เอาเราต่อให้เธอก่อนละกัน
นี่ครับถึงแล้วถึงแล้วโอ้โห เป็นไงด่านที่สองก็กินหมูอีกแล้วอะครับผม
เดี๋ยวด่านต่อไปโอ้ด่านนี้กระจอกบอกได้เลยว่ากระจอกมากอะครับมา
นี่โอ้โหใกล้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 เองใกล้ใกล้เองมาเรามาพบกับท่านอาจารย์แล้ว สวัสดีครับท่านอาจารย์ผู้เฒ่าเต่าโอ้ท่านนี่วาร์ปเก่งซะเหลือเกินคืออาจารย์แกมีวิชาหายตัวปะวะมาตรงนี้อีกแล้ว
โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปคุยกับท่านอาจารย์เนาะท่านอาจารย์จะว่าอย่างไรจะสามารถผ่านด่านนี้ได้หรือไม่
อาจารย์ครับผมเก่งไหมครับอาจารย์ผมมาถึงด่านนี้แล้วครับอาจารย์
โอ้โหเอ็งเก่งมากไอ้หนู
โอ้ขอบคุณมากครับอาจารย์
ไปเอ็งไปด่านต่อไปได้แล้ว
โอเคครับอาจารย์
โอ้นี่ด่านอะไรว้าว
มันเป็นด่านกายกรรมที่เราจะต้องกระโดดเข้าไป นี่เราจะต้องไต่นี่ไปสินะ
ช่างยากเลยโอ้ยโอ้ยเสียวเสียวโอ้ยถ้าเราตกไป
โอ้ยไม่ถังค่ะคำ ตกไปละลายเลยเนี่ยครับ เอ๊ะตัวละลายเลยเชียว
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับยังไงยังไง เอ๊ะยังไงนี่มันอะไร
นี่
โอเคโอเคเราต้องข้ามไปสินะ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับผมเดี๋ยวครับผม เฮ้ยเฮ้ยเสียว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 เหมือนกันนะเนี่ยเสียวเหมือนกันนะเนี่ยน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย ยังไงยังไงครับยังโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตัวไหม้ตัวละลายเลยตัวละลายแล้ว
ยังไงครับยังไงครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมดูนี่ก่อนเดี๋ยวดูทำเลก่อนเฮ้ยยากเหมือนกันเนี่ยด่านเนี้ยเฮ้ย เอาแล้วเอาแล้วครับเอาแล้วครับเดี๋ยว เราต้องใช้ไอเทมเสริมปะเนี่ยไม่ต้องใช้หรอกมั้ง โอเคเดี๋ยว กี่ปรึกษาท่านอาจารย์แล้วอาจารย์ว่าเอ้ยไปเลยไอ้หนูมันกระจอกอยู่แล้วสำหรับเองไอ้น้อง โอเคถ้าอาจารย์ให้กำลังใจขนาดนี้ก็จัดไปเลยครับผม อย่าไปรออย่าไปรอเดี๋ยวผมโชว์โหดให้ดูอาจารย์เฮ้ยไอ้หนุ่มนี้ไปแล้วไอ้หนุ่มนี้ไปแล้ว เดี๋ยวเฮ้ยมันตกไปแล้วเฮ้ยหายพี่บอกแล้วน้องอย่าเพิ่งเสี่ยงน้องอันตรายจริงน้อง เดี๋ยวพี่โชว์โหดนี่ไต่ไปโอ้โหโอ้โหนี่ ผ่านหนึ่งอันแล้วครับผม ผมมาแล้วผมมาแล้วพี่มาแล้วน้องเดี๋ยวพี่จะโชว์โหดให้ดูว่าของจริงเป็นยังไง เดี๋ยวดูพี่เดี๋ยวดูพี่น้อง เดี๋ยวดูพี่นะโอ้ยนี่โดโชว์ทีนึงเราต้องกระโดดหาปรับสมดุลนะครับผมเดี๋ยว เสียวว่ะเสียวว่ะเฮ้ยเอาเรื่องอยู่ด่านนี้เอาเรื่องอยู่ ยากเหมือนกันไอ้นี่ไปนี่ไปอ้าวเฮ้ยผ่านได้เฉยเฮ้ยไปได้ไงวะ เฮ้ยไปได้ไงอะครับอ้าวเฮ้ยนี่แม่สาวน้อยตกไปแล้วไม่เอ้ยโอ้ตกไปแล้วทักคำฉันใช้อยู่ใกล้ฉันใช้อยู่ใกล้เฮ้ยโอ้โหนี่มันยากจริงๆฉันจะผ่านไปได้ไหมเนี่ย มันช่างยากเย็นซะเหลือเกินแต่ไม่ยากเดี๋ยวฉันจะทำให้ดูว่าของจริงเป็นยังไง โอเคเฮ้ยมีคนไม่ได้มีคนไม่ได้เฮ้ยถึงแล้วโอ้โหมันได้แล้ว อุ้ยมันได้แล้วโอ้ยเกือบไปแล้วเกือบถึงแล้วอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวอาจารย์บอกโอ้เอ็งต้องรีบไปนะเจ้าเด็กน้อยไปให้ถึงเส้นชัย ครับอาจารย์ผมจะรีบไปครับอาจารย์ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับเฮ้ยไม่นะไม่นะไม่นะครับไม่นะครับ ไม่นะครับไม่นะครับเฮ้ยเสียวเสียวโอ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วโอ้ยเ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 อ้ย แม่สาวนี้ยังอยู่กับเราครับยังไม่ไปไหนครับยังผ่านได้เอ้ยมันกระโดดเหรอต้องกระโดดเหรอ เฮ้ยกระโดดเหรอเดี๋ยวนะโอ้ยไอ้ อะไรวะเนี่ยทำไมมันยากจริงๆเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวผมดูก่อนโอ้ my god โอ้ยอะไรวะเนี่ย นี่ไงนี่ไงนี่ไงผมเจอแล้ว โอเคเราจะไต่ไปเรื่อยเราจะไต่ไปเรื่อยครับ ไต่รถสลิงไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าโอ้ยตกอีกแล้ว หัวร้อนแล้วหัวอุ่นแล้วหัวเริ่มอุ่นแล้วมีคนไฟมาจุดหัวแล้วตอนเนี้ยหัวร้อนแล้ว ไม่ลงไม่เล่นละเดี๋ยวเจอ EP 2แล้วกัน ช่างยากเย็นเสียงเขียนเสื้อจืนอาจารย์ครับมันยากเกินไปครับ เฮ้ยผมไม่เล่นได้ไหมอาจารย์เดี๋ยวก็ EP หน้าแล้วกันเดี๋ยวผมมาเล่นนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ